มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะสำหรับเลขหลุดกลุ่มไลน์หลุดจากกลุ่มลับนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ในงวดวันที่ 1 เมษายน 2564 นะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขหลุดกลุ่มไลน์หลุดจากกลุ่มลับค่ะ จะมีเลขหลุดอะไรมาฝากกันบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขหลุดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ หวยมีไม่เยอะนะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยค่ะ และดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ไปดูเลข 3 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลข 3 ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยนะคะ เลข 3 ตัวค่ะ และก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 เมษายน 2564 ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลขหลุดกลุ่มไลน์หลุดจากกลุ่มลับนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขหลุดกลุ่มไลน์หลุดจากกลุ่มลับนะคะ งวดวันที่1เมษายน 2564 กับ2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกเลยค่ะชัดๆค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ